สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผม ครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องซี่มาตามแนวทางตัวเลขครับผมปล่อยต่องวดครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนาเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมครับเพิ่นก็มีแนวทางตัวเลขเด่นครับพี่น้องช่วงนี้ก็เข้ามาต่อเนื่องครับพี่น้องเนาะครับหลังจากที่หลุดไปน่าจะ 2 งวดติดครับผม หลายงวดที่ผ่านมาแล้วครับพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็เดินดีมา3 งวดติดแล้วครับผมแนวทางลาวพัฒนาเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมเอางวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ 8 ครับผมเข้าที่ 8 ครับไปชนอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนไปประกบกับของอาจารย์หรือว่าพอแสวงอีกครับพี่น้องเนาะครับ28ครับเอาในคลิปนี้ครับผมครับงวดวันที่ 22 มกราคม 67 ลาวพัฒนาเด้อครับผมครับ FC ใจดีเพิ่นก็ส่งแนวทางมาให้แล้วครับผมครับลาวพัฒนาเด่นเดินดีครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณ FC ใจดีเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องเนาะแนวทางเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมเอาครับพี่น้องครับผมนี่มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับพ่อไพบูลย์ครับผมบางหันเต็มๆเลยครับผมครับแต่เกิดว่ามื้อนี้พอคำนวณแล้วเดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิลงให้เด้อครับผมหรือว่าจะเป็นมื้ออื่นครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาตามกันต่อครับผมลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับ95ตรงๆครับหรือว่าจะพอเสิร์ชครับพี่น้องเนาะครับผมหรือว่าจะเป็นพอเสิร์ชนี่ก็สุดยอดครับผมเด่นรองกันหรือวิ่งลูดเลขวินครับผมเลขวินนี่เขา3ตัวเลยนะครับพี่น้อง528เลข6ตัวจับเกี่ยวจับวินเลยครับพี่น้องครับข้อเสิร์ชเซียนกระทุ่มแบนครับผมตัวเด่นเพิ่นครับไปชนกับเด่นเดินดีอยู่ครับผมหมวดว่าหันพ่อแสวงเห็นครับผมเลขเด่นเพิ่น1 2 3ครับ1 2 3ชนกับนี่ประกบนี่ก็ได้ครับพี่น้องประกบนี่ก็ได้ครับผมเลขไหลเลขเดินต้องมานี่ครับผมกดว่างหันมาหมดเลยครับ9258เลขไหลนี่ต้องมีเห็นตลอดครับผมแต่ว่าเพิ่นก็มาดึงเป็นเลขเด่นครับผมเพื่อประกบกับ1 2 3เพิ่นเข้าครับพี่น้องเนาะนี่พอแสวงเดี๋ยวตามต่อให้ครับผมนี่ครับพี่น้องงวดว่างหันเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผม890เอ้าเข้าเก่าพร้อมครับพี่น้องตัวที่ครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม890เลขออก52895ครับ เอางวดนี้ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผม3 4 5ครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้อง3 4 5ครับเพราะว่า เอาไปประกบครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นเลขเด่นพอแสวงหรือว่า เลขเด่นของ เส้นกระทุ่มแบนสิครับพี่น้องเนาะครับผม สามารถจับคู่กันได้ครับผม ส่วนตัวไหนมาตัวนั้นนี่ครับผมกระทุ่มแบนนี่ กับเด่นเดินดี งวดนี้ได้3 4 5ได้ครับผม ครับ ลาวพัฒนาเด่นเดินดี FC ส่งให้ ครับ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเนาะ ครับเส้นใดเพิ่นมาปล่อยต่องวดเดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอเลยครับพี่น้องครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันต่องวดครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาครับสำหรับคนภูเขานะครับผมครับหลังจากที่เพิ่นให้งวดวันศุกร์ หลุดไปครับพี่น้องเนาะเพิ่นกับบอกในไลน์กับ เก่ามาเชียร์อยู่ครับผมบ่ได้แจ้งพี่น้องซี่เพิ่นว่า ถ้าเกิดว่าหลุดอีกรอบนี้เพิ่นจะขอพักก่อนครับพี่น้องเนาะพักสูตรก่อนครับเดี๋ยวจังใดถ้าสูตรเพิ่นเดินดีเพิ่นสิกลับมาได้อครับพี่น้องครับผมเพิ่นสิกลับมาครับผมครับ เมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมาที่เพิ่นบ่ได้ส่งให้ครับพี่น้องเนาะ ว่าวันพุธน่ะเพิ่นหลุดครับผมครับเพิ่นก็เลยขอเบรกก่อนเด้อครับพี่น้องแจ้งข่าวพี่น้อง FC เกี่ยวกับแนวทางตัวเลขของคนภูเขาครับผมแต่ว่าเลขรัฐบาลไทย อาจารย์กับแม่นเด้อครับผมเดี๋ยวจะมานำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผมอาจารย์คนภูเขาครับผม ครับลาวพัฒนาอาจารย์ขอ ซ่อมมงสูตรก่อนครับผมครับเดี๋ยวจะมานำเสนอ อีกครับพี่น้องเนาะเมื่อสูตรเดินดีแล้วครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวไป เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับผมครับไปวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งครับแนวทางลาวพัฒนาครับเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมงวดนี้ ครับ นี่ครับพี่น้องครับผมครับงวดว่างหัน890ครับผม เข้าทั้งสองตัวครับพี่น้องเนาะครับขอโทษขออภัย FC ด้วยครับผม9ก็เข้าครับผม เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้3 4 5ครับผม3 4 5เบิ่งเป็นแนวทาง เสียงโศกเสียงดวงเบิ่งครับผม ครับก็อย่าลืมเลขเด่นต้องมาหรือว่าเลขไหลครับพี่น้องเนาะ9258ของพอแสวงเดินดีครับผม ครับมาจับได้เด้อครับพี่น้องจับได้ครับผมจับคู่ได้ หรือว่าล่อเบิงเซียนกระทุ่มแบนกับพอแสวงก่อนครับพี่น้องเนาะ ครับผม ถ้ามาคนละตัวก็จับคู่กันเลยครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับผม แนวทางลาวพัฒนา เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมครับแคปหน้าจอไว้ ครับพี่น้องครับผม พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง 3 4 5 ครับพี่น้องเนาะ 3 4 5 เด่นบนต้องมาครับผม ครับ เด่นบนล่างแหละครับพี่น้องเนาะ ครับผม รอเบิ่งเปรียบเทียบคือยังเก่ามาเชียร์ว่าครับผม บ่ว่าจะเป็นเซียนกระทุ่มแบน หรือว่าเลขเด่นต้องมา หรือว่าเลขเด่นของพ่อแสวงนี่แหละครับผม มาเปรียบเทียบเทียบเคียงกันครับพี่น้องเนาะ ครับผม งวดว่างหันก็ 28 อยู่แล้วครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้อง แนวทางตัวเลข เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์พร้อมครับพี่น้องเนาะ อีกหลายๆ เซียนครับผม ถ้าเป็นของเก่าคือยังว่างหันก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่ครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาครับ บ่ว่าจะเป็น 28 ครับผม แตกหลายสำนักมากครับพี่น้องเนาะ ครับผม เอามาตามกันต่อเด้อครับผม ครับ เซียนไหนเพิ่นให้มาต่องวด เดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะมาตามต่อให้พี่น้อง FC แบบต่องวดครับผม ครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผม ครับ ถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับ ลาวพัฒนาครับ สู้กันต่อก็คือวันจันทร์ครับพี่น้องเนาะ วันจันทร์ครับ อย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับ ย้ำตลอด เลขทะเบียนรถนำเชียร์ออกดูๆ ครับผม งวดอาทิตย์ว่างหันออกสองรอบเลยครับผม 4259 พี่น้อง เขียนไว้เลยครับผม 4259 ครับ ว่างหันกับ 95 ครับพี่น้องเนาะ งวดก่อนพุ้นก็ 42 กับ 45 ครับผม แถมออก 245 อีกครับพี่น้องเนาะ ครับ 254 ครับผม ออกสามตัวอีกครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ให้แนวทางทะเบียนรถนี่เข้าลาวดูมากครับพี่น้อง ตั้งแต่ถอยรถไปชนต้นพร้าวมาพุ้นแล้วครับผม ครับ เอา ท้ายคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ แนวทางลาวพัฒนา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ